พอกันทีอย่าให้มีครั้งที่ร้อยเด็กผีพร้อมใจออนสโมสรให้ขายอองเรโอนาน่า เรียกได้ว่าโดนด่ากันยับเลยครับสำหรับผลงานของอองเรโอนาน่านะครับในด่านเจ้าพ่อคอนเทนต์ของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ล่าสุดมีส่วนร่วมกับความผิดพลาดครับจนทำให้ทัพปีศาจแดงนะครับเสียถึง2ประตูพร้อมกับพลาดการคว้าชัยชนะนะครับหลังจากที่ปล่อยให้โอลิมปิกลียงครับสโมสรจากฝรั่งเศสไล่ตามตีเสมอในช่วงนาทีบาปทดเวลาบาดเจ็บนะครับด้วยสกอร์2-2ครับในเกมแรกนะครับของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ8ทีมสุดท้ายเมื่อคืนวันที่10เมษายนที่ผ่านมาครับ สำหรับเกมดังกล่าวนะครับเจ้าบ้านโอลิมปิกลียงออกนำไปก่อนนาทีที่ 25 นะครับจากเตียโกอัลมาดาครับ ก่อนที่เลนี่โยโร่นะครับจะมาตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกนะครับกลับมาเล่นกันต่อในครึ่งหลังครับเกมทำท่าว่าจะเป็นชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อโจชัวเซิร์กซีครับมายิงประตูได้ในนาทีที่ 88 นะครับช่วงท้ายเกมแต่แล้วนะครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาที 95 นะครับรายานเชอร์กีก็มายิงตีเสมอให้กับเจ้าบ้านโอลิมปิกลียงแล้วก็จบเกมไปด้วยสกอร์2-2ครับ และแน่นอนครับจากผลการแข่งขันในเกมนี้นะครับคนที่ถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษก็คืออองเรโอนาน่านะครับในด่านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ก่อนหน้านี้ออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์นะครับโอลิมปิกลียงนะครับว่าพวกเขาเนี่ยไม่น่าจะสู้เหล่าเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงของเขาได้นะครับเพราะว่าปีศาจแดงมีผลงานที่ดีกว่านั่นเองนะครับจากกรณีดังกล่าวนะครับเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นนะครับก่อนเกมที่จะเริ่มขึ้นนะครับเมื่อเนมันยามาติชครับอดีตผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับออกมาตอบโต้คำวิพากษ์วิจารณ์ของอองเรโอนาน่านะครับโดยมองว่าอองเรโอนาน่าเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูที่ห่วยแตกที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยทีเดียวนะครับโดยกล่าวว่าการที่อองเรโอนาน่าพูดแบบนั้นออกไปนะครับคุณต้องมีอะไรมารองรับนะครับเขาเคารพทุกคนครับซึ่งเป็นทีมเก่าจากที่เขาจากมานะครับแต่สำหรับอองเรโอนาน่าการพูดแบบนี้เขาเองต้องมีคำตอบต่อสาธารณชนนะครับถ้าโอนาน่าคือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็ต้องระวังคำพูดของตัวเองนะครับถ้าเกิดเขาเป็นดาวิดเดเคอาร์ปีเตอร์ชไมเคิลหรือว่าเอ็ดวินฟานเดอร์ซาพูดอะไรแบบนั้นบางทีเขาเองก็อาจจะตั้งคำถามกับตัวเองก็เป็นได้ครับ ซึ่งกลิ่นอายของความดราม่ายังไม่ทันจางหายเลยครับอองเรโอนาน่าก็มาก่อความผิดพลาดขึ้นจนได้นะครับล่าสุดครับที่ทำให้เสีย2ประตูนะครับในเกมแรกของศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ8ทีมสุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะประตูที่2นะครับที่เซฟลูกยิงของจอสมิคาลคาเซ่ไม่อยู่จนโดนรายานเชอร์กีซ้ำจ่อๆเป็นประตูตีเสมอให้กับโอลิมปิกลียง2-2ในเกมนี้ครับหลังจบเกมครับรูเบนอาโมริมนะครับกุนซือของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ถือโทษโกรธโอนาน่าแต่อย่างใดนะครับโดยออกมาปกป้องนายด่านรายดังกล่าวนะครับบอกว่าใครก็สามารถทำผิดพลาดได้นะครับพร้อมกับมองในแง่ดีนะครับว่าปีศาจแดงยังมีโอกาสที่จะเอาชนะโอลิมปิกลียงเพื่อผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกต่อไปครับโดยรูเบนอโมริมนะครับเปิดเผยหลังจบเกมนะครับบอกว่าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเกิดคุณเล่นฟุตบอลแล้วก็เราเล่นกันมาหลายเกมมากๆนะครับคุณย่อมสามารถทำผิดพลาดได้นะครับผมไม่มีอะไรที่จะพูดกับอองเรโอนาน่านะครับเพื่อช่วยให้ดีขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับเรายังมีเกมอีกหนึ่งนัดที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับและก็นั่นคือสิ่งที่เรา ควรมุ่งสมาธิไปกับมันสำหรับเกมนัดต่อไปในนัดที่ 2 ที่จะเจอกับโอลิมปิกลียงครับ นอกจากนี้ครับรูเบน อาโมริมนะครับยังเปิดเผยด้วยนะครับว่าการที่ทีมเสียประตูที่2เนี่ยทำให้ลูกทีมเสียกำลังใจพอสมควรนะครับจากความผิดพลาดของโอนาน่าครับโดยระบุนะครับว่าบรรยากาศในห้องแต่งตัวหลังจบเกมมันเงียบกริบมากนะครับแต่เป็นเรื่องที่ดีนะครับเราเสมอเกมเยือนในเกมยุโรปนะครับถือเป็นเรื่องที่ยากเสมอ ตอนนี้ทีมกำลังประสบปัญหาครับแล้วก็เราต้องเปลี่ยนแปลงมันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเกมกับโอลิมปิกลียงเมื่อคืนที่ผ่านมาถือเป็นเกมที่ยากลำบากนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่เราได้เล่นในสนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะครับต่อหน้าแฟนบอลของเราเราก็จะได้ลงสนามพร้อมกับผู้เล่นอีกหนึ่งคนแล้วก็มีความเป็นไปได้ที่จะเรียกความมั่นใจกลับมาเพื่อคว้าชัยชนะในการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศศึกยูฟ่ายูโรปาลีกในฤดูกาลนี้ต่อไปครับ สำหรับเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับในรายการยูฟ่ายูโรปาลีกนัดที่2นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับไปเปิดรังโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดครับรับการมาเยือน ของโอลิมปิกลียงครับสโมสรจากฝรั่งเศสนะครับโดยจะคิกออฟกันในวันที่ 17 เมษายนนี้เวลาตี 2 ตรงตามเวลาประเทศไทยครับ ในขณะที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสุดสัปดาห์นี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พวกเขารั้งอยู่อันดับที่ 13 ของตารางคะแนนนะครับมีอยู่ 38 แต้มจากการลงเตะ 31 เกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะมีเกมใหญ่ครับด้วยการลงเล่นเกมนัดที่ 32 ของฤดูกาลนะครับโดยจะบุกไปเยือนทัพสาลิกาดงนะครับบุกไปเยือนรังเซนต์เจมส์พาร์คของนิวคาสเซิลนะครับสโมสรอันดับที่ 5 ที่มีอยู่ 53 แต้มโดยนิวคาสเซิลยังมีลุ้นพื้นที่ในการไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าด้วยครับเกมนี้จะลงคิกออฟนะครับในวันมหาสงกรานต์บ้านเรานะครับสงกรานต์วันแรกครับ 13 เมษายนในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับแฟนๆของนิวคาสเซิลและก็แฟนๆของแมนยู เล่นสงกรานต์เสร็จก็อย่าลืมมาลุ้นผลงานของทีมรักกันในค่ำคืนวันสงกรานต์บ้านเรา 13 เมษายนนี้ครับ